ฮัลโหลครับ สวัสดีครับ วันนี้จะนำเสนอ เด่น10บนครับ แล้วก็ จะให้ดู โปรแกรมสูตรต่างๆที่ทำไว้ ตอนแรกว่าจะอัดหน้าจอคอมด้วยโปรแกรม ของ โอแกรมแต่ว่า ไม่จะเสียไงเสียบแล้ว ไม่บันทึกไม่ได้ครับ ก็เลยต้องอัดด้วยมือถือแล้วก็จับมือนิ่งๆนะครับ ก็เลยเสนอไอ้10บนนะครับเดี๋ยวจับกล้องให้นิ่งก่อน ลำบากกับตอนนี้ก็ พยายามที่จะ ถือให้นิ่งแล้วก็ ขาตั้งกล้องก็มีครับจะเลื่อนดูอันนี้เด่น10บนเราใช้ทั้งหมด2 4 6 7ตัว แล้วก็เดี๋ยวมาประมวลผลกันด้วย โปรแกรมทำตอนนี้ดูหลัก10ไปก่อน เสียงดังอาจจะไม่ชัดเท่าไหร่ แต่พยายามจะพูดในเสียงดังก็ไว้ นี่คือหลัก10ทั้งหมดครับค่อยๆเลื่อนดูกันนะครับ วันนี้ใช้โปรแกรมไม่ได้ก็ใช้มือถือถ่ายตรงนี้ น่าจะเห็นกันนะครับ นี่หลัก10บน วันนี้ก็เด่น7 8 9 1 2 4 5แล้วดูหลักหน่วยบน เราจะทำให้เหลือน้อยชุดครับเหลือแค่16ชุดเดี๋ยว ไม่ต้องปิดหนีครับเดี๋ยวจะบีบให้เหลือ16ชุด ให้เหลือจากนั้นท่านก็ไปตัดเอาต่ออีกทีให้เหลือชุดเดียวนะครับ นี่คือหลักหน่วยบน ทั้งหมดเดินมานะครับนี่ เนี่ย10หน่วยจับคู่แล้วครับก็จะได้ทั้งหมด49ชุด เห็นไหมครับ49ชุด เดี๋ยวจะทำให้เหลือน้อยชุด ทำด้วยยังไงล่ะก็ เอามาครบ10หน่วยบนทั้งหมดก็2 4 6 8ตัว มาครบ10หน่วยบนตรงนี้ ธรรมชาติเดี๋ยวครับเสียงหมาเห่าด้วย ครบ10หน่วยบน ตัดออกมาแล้วก็จะเหลือทั้งหมด ในจาก3สูตรนะครับ เหลือหมด25ชุดนี่ก็โอ้ใหญ่มาก นี่พยายามจะเลื่อนให้ดู เต็มๆภาพมันใหญ่แล้วก็ นี่นะ14 16ดูฝั่งนี้แล้วก็เดี๋ยวไปดูฝั่งนี้จำไว้นะครับ จำไว้ฝั่งนี้แล้วก็เดี๋ยวเลื่อนไม้ดูหมดโอเค ทั้งหมด25ชุด นะ แล้วต่อไปก็จะทำให้เหลือ น้อยชุดกว่านี้อีก ตัดด้วย แต้ม10หน่วยบนทั้งหมด121งวดครับคัดมา2สูตรครับเอาสูตรที่แน่นๆหน่อย ว่า จะ ทำให้มันแน่นเอาว่าชัวร์ๆลองดูครับ นี่แต้มนะครับแต้ม10หน่วย ตัดด้วยแต้มก็จะเหลือ นี่แต้มละ121งวดครับทั้งหมด121งวดแต้ม นะครับโอ้ย พยายามจับให้มันตรง ตัดด้วยแต้มนะครับ ผลจากการวิเคราะห์จาก5สูตรถ้าไม่มีสูตรใดผิด จะเหลือ20ชุด น่าสนนะครับ เหลือแค่20ชุด นี้ ต่อไปก็ตัดต่ออีกทีนึงวันนี้เนี่ยโพสต์ตั้งแต่บ่ายโมง6 นาที พยายามที่จะอัพที่จะบันทึกวิดีโอตั้งแต่ บ่ายสองกว่า ไม่มันเสีย สรุปไปมาแล้วก็ ตอนนี้ตัดด้วยเลขเคลียร์บนนะครับเคลียร์บน นะงวดที่1ก็7 3 7 8 0 1 2เลขเคลียร์บนสูตรนี้ เลขเคลียร์บนทั้งหมดนี่2 4 6 6ตัวเดินทั้งหมด90งวดนะครับ90งวด แล้วก็ตัดต่อ ไปจนเหลือ16ชุดเดี๋ยว ตอนนี้ งวดที่33กับเด่น10หน่วยมันก็7 1 2 5 6 6 4 6 0 มา6งวดที่32ครับ1 5 6 8 9 0ออก16 10หน่วยมา2ตัว ในวันที่35ข้ามไปครับข้ามไป5 9 0 2 3 4 5 9 0 2 3 4นี่จับกล้องอยู่มือเดียวอันนี้ไม่ได้เอาตัวช่วย ที่หนีบ ไม่ได้เอาที่หนีบ โทรศัพท์มา จับถ่ายด้วยมือเนี่ย วันที่40ก็5 0 4 5 7 8 9ออก47นี่มาครบ วันที่41ก็4 8 9 1 2 3 38มา38มา2ตัวด้วย ส่วนว่าจะมา2ตัวนะเลขเคลียร์บนสูตรนี้ วันที่43 2 6 7 9 0 1 6 6 9นี่ก็มา2ตัวนะครับเห็นไหม นี่ วันที่44 0 4 5 7 8 9ออก2 8 6นี่มา8ตัวเดียววันที่45ครับ7 1 2 4 5 6 6 7 1 2มา2ตัวมา3ตัวด้วยสิ แต่เราเน้น10หน่วยนะครับ วันที่46 9 3 4 6 7 8 1 5 7มา7วันที่47 7 1 2 4 5 6 6 7 2ก็มา7กับ2เห็นไหมครับ มา2ตัว เลย วันที่48 8 2 3 5 6 7อันนี้มาหลักหน่วย ที่19 9 3 4 6 7 8 6 4 5 3 4 5 3วันที่50ครับ2 6 7 9 0 1 6 8 6 3มา6ตัวเดียว งวดที่53เอางวดที่52กับ4 8 9 1 2 3นะ ออก729ตัวนี้ นี่มา29เลย นะมี9มี2นะครับ งวดที่54 55ข้ามไหมดูมันมา2ตัว6 0 1 3 4 5 ออก6 3 0ก็มี3มี0นะครับ เข้าดี งวดที่60 6 0 1 3 4 5ออก4 3 1นะครับ มา1มา3มา2ตัว งวดที่61ครับ0 4 5 7 8 9ออก2 2 4ก็มา4ตัวเดียว งวดที่62 7 1 2 4 5 6ออก1 4 3มา4นะครับในนี้เราเน้น10หน่วยกันนะครับ ดูไว้ แล้วก็ งวดที่63 3 7 8 0 1 2ออก7 1 4มา1นะครับ มา1เลื่อนไปต่อ ดูงวดที่มา2ตัวครับ7 2 6วันนี้2 6 7 9 0 1ก็ได้2ได้6ตัวนี้ไหม มาครบ นี่ทั้งหมดมันเดิน90งวดนะครับที่คัดมา เลขเคลียร์บนเอามาดึงนะเนี่ย ตรงไหนตรงไหนอ๋อ ตอนนี้เอาดูงวดที่90ครับ0 4 5 7 8 9เอาก่อนนั้นนี้ก็ได้ครับดูนี้ ก็มาอีกนะ515ก็1 5 6 8 9 0มา2ตัวงวดที่89ก็0 4 5 7 8 9มา4กับ0เห็นไหม งวดที่90ก็0 4 5 7 8 9มา0งวดที่91ครับ7 1 2 4 5 6คิดว่ามา2ตัวนะ เอาละสรุปวัดดวงบน วัดดวงบนนะครับ เนี่ยทั้งหมดดูไว้สูตรที่เดินมา จากผลวิเคราะห์จาก6สูตรนะ ถ้าไม่มีสูตรใดผิดก็จะมีทั้งหมด16ชุดเองนะครับ16 17 19 44 46 47 48 49แล้วก็74 76 77 79 84 86 94 97ทั้งหมด16ชุดนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยว จะอัพขึ้นไปให้ดูครับตอนนี้ ทำข้างบนก่อนที่จริงว่าจะทำให้เสร็จทั้งบนทั้งล่างแต่ว่า โปรแกรมมันมีปัญหาครับ มีปัญหาเรื่องโปรแกรมก็เลยใช้มือถือมันก็มือไม่นิ่งนะ มันยุ่งยากกว่านี้ครับเหนื่อยด้วยครับ โอเคนะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับกดติดตาม กดแชร์ด้วยครับจะได้ รวยกัน ต่อไปก็จะทำโปรแกรมแบบเนี้ย จะเอาแบบสูตรหลักๆหลายตัวหน่อยแล้วก็เอามาเน้นครับ พิเศษสำหรับ VIP นะครับเนี่ยทำขึ้นมาเพื่อ ตอบแทนทุกคนที่เคยเป็น VIP ของพี่แอ๊ดคารามายนะครับ ห้อง VIP ก็ ยังมีอยู่ครับเดี๋ยวก็อยากจะสมัครก็เดี๋ยว โอเคนะครับสำหรับท่านที่อยากจะเป็น VIP ของพี่แอดก็ขอเชิญครับ ตามนี้ เดี๋ยวมาดูเลขที่เข้างวดที่แล้วครับวันนี้น่าติดตามต่อนะก็ดู ครับ ที่เชิญชวนให้ไปดูสูตรนี้ครับเพราะว่า งวดที่แล้วเข้าหลายงวดนะครับเนี่ยสูตรนี้นะ งวดที่แล้วนี่ไปดึง6ก็ให้16แต่ว่าไปออกล่างครับอันนี้เป็นสูตรบนนะครับบอกตรงๆ แต่ว่ามันก็มี03อยู่นะครับเนี่ย03ออก903นะครับเลขที่ดึงออกมาเนี่ยสองสูตรเนี่ยตัวหน้านี่นะครับสองสูตรเนี่ย เดินดีครับ เนี่ย ตามที่ลูกศรชี้นะครับเนี่ยวันละ7กับ0 4กับ8เนี่ยออก8 4 0งวดต่อมาก็3กับ6 6กับ0ออก903เห็นไหมครับนี่ เนี่ยมี03แต่ประเด็น16ก็ไปออกล่างครับ16ว่าต่อไปจะเป็นเลขอะไรนะครับ ก็ เราดูครับ ตอนนี้เรามาดูสูตรบนที่อยู่ตรงนี้ครับ นี่ แจกฟรีครับสูตรนี้ โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะอัพขึ้นไปนะครับสรุปวัดดวงบนนะครับงวด1ธันวาคม2018นะครับทั้งหมดมีอยู่16ชุด โอเคนะครับ เดี๋ยวเราก็จะได้อัพขึ้นไปนะ อย่าลืมกดติดตามเลยครับจะได้ไม่พลาดแล้วก็กดแชร์ด้วยครับ จะได้มีคนเข้ามาแล้วก็โฆษณาเนี่ยไม่ต้องปิดก็ได้นะครับ ให้ ดูนานๆหน่อยอย่าปิดโฆษณา